โปรโมชั่นแคมเปญสำหรับคันนี้ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี สี Platinum Cross รถใหม่เขาจะขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท แต่ว่าถ้าลูกค้ารับคันนี้รับส่วนลดไปเลยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท หักไปจากราคารถเลย พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้าไปด้วย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับปายไปไหนก็ปายนะคะ และตอนนี้ไปก็อยู่ในช่วงรถสวยหน้าสวย เอ้ยไม่ใช่ รถสวยน่าสอยนะคะ ในช่วงนี้นะคะไปก็จะเป็นตัวรถราคาพิเศษนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวรถเทใจที่เรานำมาจัดโปรโมชั่นทำแคมเปญพิเศษกับลูกค้าเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะไปจะพามาดูรถ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี รุ่นท็อปของเรานั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นตัวสี่ประตูซีดานสี Platinum Cross ซึ่งสีนี้ก็ไม่มีค่าสีเดี๋ยวจะพาไปดูรถรอบคันกันก่อนว่าสภาพเป็นยังไง ซึ่งสภาพนี้ก็คือดีมากๆ ใหม่กริบไม่น้อยมาก เดี๋ยวพาไปดูเดินดูรอบคันก่อนเนาะว่าสภาพเป็นยังไง เนี่ยฟิล์มกันลงกันรอยเราก็ยังไม่ได้แกะออกนะคะล้อยางก็ยังดีอยู่ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆ ระบบทุกอย่างก็คือยังดียังเป๊ะเวอร์กล้องยังชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะคะ ระบบการทำงานทุกอย่างก็คือ สามารถใช้งานได้เหมือนรถใหม่ แล้วก็ลูกค้ารับไปเนี่ยก็คือเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะจ๊ะ ไม่ใช่แบบว่ารถมือสองนะคะ ตัวนี้ นี่สภาพก็ยังคือสวยหรูดูดี ถ้าใครได้ขี่รถคันนี้นะคะ ก็คือแบบว่าครบเลย ดูแพงด้วยนะ สีนี้ Platinum Cross อ่า เดี๋ยวพามาดูออปชันด้านหน้าก็คือเป็นระบบความปลอดภัยนะคะ ครบเลย full option เนาะ ก็คือระบบ Active Sense ก็จะมีให้ทั้งหมด สิบเอ็ด ระบบเนาะค่ะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี อัจฉริยะ มีเซ็นเซอร์รอบคัน มีกล้องรอบคันให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูตัวยาง ยางก็เป็นของโยโกฮาม่านะคะ เป็นขอบ สิบแปด นะคะ สภาพยางก็คือดี ดอกยางก็คือยังมีอยู่ ยังยังเหลือเยอะเลยแหละ สภาพยางก็คือโอเคเลยนะคะ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆ ตัวนี้มีซันรูฟให้นะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปเนาะโอเค แล้วก็ตัวนี้เราก็ยังไม่ได้แกะออกนะคะ อย่างที่บอกก็คือยังไม่มีลงไม่มีรอยอะไรนะคะ
ไอ้สติกเกอร์เนี่ยถ้าลูกค้าไม่เอาสามารถลอกออกได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่เอาก็ลอกออกได้นะคะ แล้วก็คือทำการคลีนให้เลย เพราะว่าบางคนเขาก็ชอบแบบว่าอยากให้มีสติกเกอร์ เพราะมันไม่เหมือนใคร เออแต่ว่าถ้าสำหรับลูกค้าอยากให้แกะออกแล้วก็แกะให้ค่ะ ฟรี ในส่วนของด้านหลังเนาะอย่างที่บอกเป็นสี่ประตูซีดาน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็คือจะเยอะมากๆเลยนี่มาดูใกล้ๆเลย สามารถจุของได้เยอะมาก มียางอะไหล่ให้มีอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ ให้ครบเหมือนรถใหม่ทุกอย่างแม่แรงอะไรให้ครบนะคะ ระบบความปลอดภัยด้านหลังตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด มีกล้องรอบคันด้านหลังนะคะ มีระบบ ช่วยเบรกช่วยหยุดรถให้ขณะถอยหลังนะคะ ตัวนี้
คันนี้ก็ไม่เคยจดทะเบียนเนาะ
ไม่เคยจดทะเบียน ถ้าลูกค้าซื้อไปก็คือตีเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ก็คือจดทะเบียนณปีที่ลูกค้าออกรถนะคะ ซื้อในปีนี้นู่นเลยก็คือปีหน้าก็คือจะเป็นจดทะเบียนปีหน้าก็คือ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โอเค ถัดมาเดี๋ยวจะพามาดูด้านในกรุบๆดูความสวยงามของรถ test drive เพราะว่ายังใหม่มากๆ วัสดุอะไรทุกอย่างก็คือเหมือนรถใหม่เลย ค่ะและสำหรับภายในตัวรถนะคะ ก็คือยังใหม่มากๆ เพราะว่าพลาสติกที่หุ้ม ไม่ว่าจะเป็นตัวม่านบังแดด ตัวเสาหรือว่ากันรอย piano black ภายในนะคะ ก็คือยังไม่ได้แกะออกเลย แล้วก็ยังไม่มีแบบรอยขีดข่วนอะไรใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าสภาพ ดีมากเหมือนรถใหม่เลยเนาะแล้วก็นี่ ตัวหนังตัวหุ้มต่างๆนะคะ ก็คือยังแบบว่ายังดียังนิ่มยังเป็น soft touch เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าทุกชิ้นวัสดุของเราก็คือเป็น soft touch นะคะ ในรุ่น Mazda สาม นะคะ แล้วก็พร้อมกับฟังก์ชันที่ full มากๆ ก็คือตัวนี้จะเป็นลำโพง Bose มาให้นะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นเนาะก็จะมีระบบความปลอดภัย i-Active Sense ทั้งหมด สิบเอ็ด ระบบเนาะไม่ว่าจะเป็นช่วยเบรกช่วยหยุดรถเตือน การเมื่อยล้าขณะขับขี่ Mazda Radar Cruise Control ปรับระยะห่างจากรถคันหน้าล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีเลี้ยวตามรถคันหน้าอะไรใดๆต่างๆ ก็คือ สิบเอ็ด ระบบเนาะมี Paddle Shift ให้ที่ด้านหลังพวงมาลัย ระบบไฟก็เป็นอัจฉริยะนะคะ เป็น แอล อี ดี ให้ การปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้เนาะปรับอัตโนมัติ แอร์ก็คือจะเป็นแยกอิสระซ้ายขวาให้เลยนะคะ พร้อมกับตัวหน้าจอ Mazda Connect ให้ตัวนี้ถึง แปด นิ้วนะคะ ก็สามารถทัชเอ่อสามารถใช้ควบคู่กับปุ่ม Center Commander ที่มาให้ นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เกียร์ก็ Mazda ของเราก็เป็น หก speed นะคะ สามารถเล่นทางได้ทั้งออโต้แล้วก็ manual มีเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮให้ เบาะสามารถล็อกความเออไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ล็อกความเร็ว <laughs> สามารถเซตได้ถึง สองตำแหน่งนะคะ แล้วก็กุญแจอีก สอง ดอก ดอกละเอ่อหนึ่งตำแหน่งก็รวมกันเป็น สี่ตำแหน่ง แล้วก็กุญแจนะคะ พูดถึงเรื่องกุญแจก็คือมีให้พร้อมเหมือนกับรถใหม่นะคะ ก็มีให้ สอง ดอกนะคะ ก็ด้านในก็มีกุญแจสำรองให้นะคะสองดอกเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของตัวกุญแจนะคะ ก็เป็นแบบใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็ วัสดุตัวเบาะของเรานี่ก็คือเป็นแบบเออ เขาเรียกว่าแบบ
Bucket seat
เออ bucket seat ใช่ไหมเป็นแบบมีรูรูระบายความร้อนนะคะ แล้วก็ช่วยโอบกระชับผู้ขับขี่หรือว่าคนขับนะคะ ให้แบบว่านั่งได้สบายนะคะ ตัวนี้ ก็คือยังสภาพดีอ่ะหนังก็คือยังไม่แบบว่ามีรอยเหี่ยวย่นเหมือนแบบว่าผ่านการใช้งานมาแบบว่าเป็นแบบปีสองปีอะไรเงี้ยเพราะว่ารถเราก็ยังไม่ถึงนะคะรถเราก็แค่หลักเดือนนะคะ ที่นำมาปล่อยให้ลูกค้า
เพิ่งมาเดือนกุมภาเนี่ย
ใช่เพิ่งมาเดือนกุมภาแล้วอันนี้เดือนอะไรอะ
พฤศจิกา
พฤศจิกาเออยังไม่ถึงปีอะค่ะ ลูกค้าทุกคนก็คือยังยังสภาพดี ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมมาด้าพิจิตรเพชรขอนแก่นนะคะ ก็คือเข้ามาลอง test drive ได้ เข้ามาดูระบบดูทุกอย่างอะไรต่างๆ ได้เลยที่โชว์รูมนะคะ ก็คือ แล้วก็ถ้าลูกค้าที่สนใจจริงๆ จองเข้ามาปุ๊บเราเก็บรถคันนี้ให้ไว้เลยนะคะ จองปุ๊บเก็บรถทันทีไม่ไม่วิ่งวิ่งเอ่อวิ่งนะเอ่อสภาพตอนนั้นที่ลูกค้าเข้ามาดูเออก็ภายในก็มีประมาณเออลืมบอกว่ามีสลูปด้วยนี่มีสลูประบบเอ่อไฟภายในห้องโดยสารก็คือเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะจ๊ะมีม่านให้ระบบเอ่อตัวสลูปก็ใช้งานได้ปกติ แต่ว่าตอนนี้ไม่อยากเปิดเล่นร้อนมาก นี่นะคะ ถ้าเปิดแล้ว ก็จะรับแบบวิวธรรมชาติจากภายนอกอากาศจากข้างนอกก็แล้วก็มีม่านนะคะ นี่สำหรับเลขไมล์ที่ถ่ายณปัจจุบันตอนนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าใช้ไปน้อยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่รับรถคันนี้ไปก็คือคุ้มมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็คือว่า ตรงข้างหลังมีนี่มีเอ่อที่วางแขนให้นะคะ แล้วก็สามารถวางตัวแก้วหรือว่าอะไรได้สองช่องนะคะ สองตำแหน่งนะคะ แล้วก็ belt อะไรก็ใช้งานได้ปกตินะคะ มีล็อกคาร์ซีทให้คาร์ซีท ทั้งหมด สี่จุดสอง ตำแหน่งยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้โอเค ค่ะอ่าแล้วก็ลืมบอกในส่วนของ Airbag ก็คือยังสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ก็คือมีทั้งหมด เจ็ด ลูกนะคะ ก็คือมีด้านหน้า สอง มีม่าน สอง แล้วก็ตัวเบาะด้านหน้า สอง แล้วก็จะมีด้านเขาให้ด้านหน้า หนึ่ง ลูก รวมทั้งหมดเป็น เจ็ด ลูก ให้มาเยอะมากๆนะคะ ก็คือฟูลจริงๆ โอเค แล้วก็มาในส่วนเรื่องของโปรโมชั่นแคมเปญสำหรับคันนี้ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี สี Platinum Cross สี่ ประตูนะคะซีดานคันนี้โปรโมชั่นจากราคาปกติแล้ว รถใหม่เขาจะขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท แต่ว่าถ้าลูกค้ารับคันนี้รับส่วนลดไปเลยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท หักไปจากราคารถเลย พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้าไปด้วย หรือว่าท่านลูกค้าท่านใดที่ต้องการอยากผ่อนอยากได้ดอกเบี้ยถูก เราสามารถซับดอกเบี้ยให้ลูกค้าได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด หรือว่า สี่ ปีนั่นเองก็คือรับดอกเบี้ยศูนย์ไปเลย สี่ ปี สามารถดาวน์ได้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับดอกเบี้ยศูนย์เลย สี่ ปี เพราะว่าปกติแล้วรถใหม่นะคะ จะอยู่ที่ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้น แต่ว่ารถเทสได้คันนี้รับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี สี่สิบแปด งวดนะคะ เราสามารถทำให้พิเศษพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ลูกค้านะคะคันนี้ หรือกรณีลูกค้าแบบว่าเอ่ออยากแบบฟรีดาวน์ได้ไหมคะเอออันนี้ก็สามารถทำให้ได้เหมือนกัน ก็เอาส่วนลดที่ลูกค้าได้นะคะ ไปเป็นเงินดาวน์แล้วก็ซับในส่วนของเงินดาวน์ให้ลูกค้า ลูกค้าก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ก็คือฟรีดาวน์ไปเลยก็ผ่อนประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ ประมาณหมื่นเอ่อถ้าเป็นตัวท็อป เอส พี ก็ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกประมาณนี้นะคะแปดสิบสี่งวดยาวๆเลยนะคะ ก็ผ่อนสบายๆแต่ว่าลูกค้าก็คือไม่ต้องใช้เงินออกรถก็คือฟรีดาวน์ไปเลยจ้าตัวนี้
ถ้าในกรณีซื้อเงินสดล่ะ
ถ้ากรณีซื้อเงินสดลูกค้าก็รับส่วนลดไปเลย หนึ่งแสนสามหมื่น บาทพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ ทุกอย่างก็คือรับประกันอะไรต่างๆ ก็คือยังให้เหมือนเดิม
สามารถไปซับดาวได้ไหมถ้าคนผ่อน
อ่าถ้าคนผ่อนก็สามารถซับดาวให้ได้ค่ะ ก็ในวงเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ก็เอาไปเป็นซับดาวให้ลูกค้า หรือถ้ากรณีลูกค้าแบบว่าต้องการดาวจริงหรือเอ่ออยากใช้เงินออกรถน้อย แล้วก็เอาเงินเอ่อที่เราทำส่วนลดซับดาวให้แสนสามก็เอาไปเป็นบวกช่วยกับเงินดาวให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะออกรถเอ่อออกรถน้อยลงนะคะ แล้วก็ผ่อนน้อยลงด้วยนะคะสำหรับกรณีลูกค้าต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามไปได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สาม สี่ แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือว่าเป็น ไลน์ ไอ ดี พี เอ วาย สอง เก้า หนึ่ง สอง สาม แปด นะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ ไปยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นสำหรับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี ตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปข้างหน้านะคะ ลูกค้าก็ฝากไปไปด้วยนะคะ ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าอยากให้ไปดูแลก็สอบถามเข้ามาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ